เมียเล็ก เออกินของเองยัง กินอาหารไป กินอาหารเองไปเร็ว ข้าไว้ให้อ่ะ กินเลี้ยง โอ้หมดเกลี้ยงเลยละเอาใหม่ไหมลูก เอาใหม่อ่ะ อ่ะ ใหม่เลยเลย อ่าเลย ใหม่เลย อ่าวันนี้เป็นวันหยุดครับพักผ่อนอยู่บ้าน สุขสำราญใจ สุขอยู่ที่บ้าน ไม่อยู่ไกล อยู่ในรั้วบ้านเรานี้เองครับ รังมิ้น อยู่กันเป็นกลุ่ม สวยงามดังเดิมครับ ไม่เคลื่อนย้าย ไปไหน อยู่ใน ร่มไม้ชายคา สุขอุรา ในความอบอุ่นครับ กล้วยไม้ผีเสื้อ เหลืองอลาม สวยงามดีครับ โอ้กล้วยไม้ ช่อนี้ บานนาน สวยฉ่ำ ยังไม่ร่วงโรยราครับ สวยงามได้ใจครับ อะไร เล็กมานี่มา ให้ลูกมาลุกลุกลุก ลุกมานี่มานี่เร็ว กินอิ่มแล้วมานี่เร็ว ลุกหน่อยลุกหน่อยเร็ว มามา น้องมาน้อง เร็วเร็วเร็วลุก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  ลุก มา เร็ว มาลุกมา ลุกลุกลุก มา เออ อิ่มแล้ว อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง อิ่มแล้วเนาะ